สวัสดีครับวันนี้เจอหมาแดงเนาะฮัมมดัดแดงดิคลิโอเจอลาโอเคพนุ่งไปกีตาร์เสบูเสกพ็งอะหรือเนี่ยธรรมาดาธรรมดาวะโอเคจมามดีกา,นะ,กานะฮะมากันนะหมาแดงครับอันนี้ศิลป,ปินผู้ยิ่งใหญ่แห่งบ้านเด่นห้อมครับ

เลาเลาไม่พูดยังเลยสม่ยนักอะไรสบีนสะหลันนักอะไรจะสบิบเลยม่วเลยม่วม่ม่เลยเห็นน้าฉันเหรอเล่าม่มอนอนนอันนี้สิลิปปินหมาแดงครับเด็ห้อมพม่าแดงดิคลลาเจ